Let it go, let it go, can't hold it back anymore. สวัสดีค่ะ เมย์จาก Parents One ค่ะ วันนี้นะคะเมย์มี trick ดีๆ มาฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกคนค่ะ ปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการเขียนโปรแกรมหรือว่า coding นั่นเอง คุณพ่อคุณแม่อาจจะสงสัยว่าการเขียนโปรแกรมจะยากเกินไปสำหรับลูกของเราหรือเปล่า วันนี้เมย์ก็เลยมีเกมเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆ มาฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกคนค่ะ โดยเราจะใช้ตัวละครเอลซ่าและแอนนา สองตัวละครนี้จะมีความสำคัญยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูเลย Let it go Let it go
เกมนี้นะคะมีชื่อว่า Frozen ค่ะ โดยจะรันผ่านเว็บไซต์ code.org ที่เปิดให้เด็กๆ ได้เรียนการเขียนโปรแกรมแบบฟรีๆ เลย ภายในก็จะมีชุดคำสั่งอย่างง่ายไว้สำหรับเรียนรู้การทำงานของภาษา C ค่ะ เด็กๆ จะได้เขียนโปรแกรมเพื่อสร้างเส้นทางการเดินทางของเอลซ่าและอันนา เพื่อสำรวจความมหัศจรรย์แห่งเมืองน้ำแข็ง ในหน้าโปรแกรมนะคะ ก็จะมีส่วนแสดงผล ซึ่งจะมีตัวละครเอลซ่าคอยแสดงผลจากการเขียนโค้ดของเรา ในการเขียนโค้ดแต่ละ part จะมีวิดีโอขึ้นมาให้เราดูด้วย แต่ว่าเราสามารถกดข้ามได้ค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่บทเรียนแต่ละบท โดยให้เราเขียนโค้ดยังไงก็ได้ให้เอลซ่าหรืออันนาสามารถทำภารกิจให้สำเร็จ สังเกตที่ช่อง blocks นะคะ ช่องนี้คือส่วนคำสั่งค่ะ โดยเราจะต้องนำคำสั่งเหล่านี้เนี่ยมาใส่ในช่อง workspace เพื่อให้โปรแกรมทำงานตอนที่เรากดรันนั่นเอง เกมนี้มีทั้งหมด 20 บทเรียน และในบทสุดท้ายเด็กๆ จะเขียนคำสั่งอะไรก็ได้ เพื่อสร้างความมหัศจรรย์ขึ้นมาด้วยชุดคำสั่งของตัวเองค่ะ ที่สำคัญ ถ้าใครเรียนครบ 20 บทแล้ว สามารถปริ้นใบ Certificate ที่มีชื่อของตัวเองออกมาได้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เอลซ่ากับแอนนา สอน coding สนุกใช่ไหมล่ะ คราวหน้า Parents One จะมีเทคนิคดีๆ อะไรมานำเสนอ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย